สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พักจากแพะมาเบิงงัวจักหน่อยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องขุมทองนะคะ ขุมทอง เป็นลูกของอ่าแม่นวลของเรานะคะ แม่นวลนะ มีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ ออมทรัพย์นะคะ มีออมทรัพย์เป็นพี่เลี้ยงนะคะ ตัวนี้นะคะ สมพัฒนาจากพอพันธุ์ชาโลเลเดือดลอยนะคะ เป็นพี่เทอร์โบนะคะชาโลเล่เลือดร้อยนะคะ นี่เป็นลักษณะพันธุกรรมนะคะ ที่ได้จากแม่ที่เป็นบรามันนะคะ ลูกผสมบรามันนะคะ ส่วนพ่อก็เป็นชาโลเล่เลือดร้อยนะคะ เป็นลูกหลอดผสมเทียมนะคะ อายุได้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ วันนี้วันที่เจ็ดนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ แข้งขาใหญ่นะคะ น้องออกตอนประมาณสักตีสี่ตีห้านะคะ เพราะว่าตอนมาหกโมงเช้านี่คือยังเปียกๆนะคะ ประมาณตีห้าที่ออกมานะคะ นี่ก็คุณแม่ของเขานะคะจะลาเรื่องตอนนี้น้องสมกับซิมีงัวอยู่นะคะสามตัวนะคะ เป็นตัวเมียทั้งสามตัวนะคะ แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์สองตัวนะคะ เป็นแม่พันธุ์ที่อ่าคลอดลูกแล้วหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นแม่สาวนะคะ ที่ยังไม่ทันได้ผสมนะคะ ออมทรัพย์นี่ก็ปีอ่าเดือนมกราเอ้ยเดือนเมษานะคะ จะครบสองปีนะคะอ่าน้องขุมทองนี่ก็ร่าเริงแจ่มใสนะคะ มากๆนะคะ มีพี่เลี้ยงด้วยนะคะ พี่เลี้ยงก็จะเป็นเจ้าออมทรัพย์นะคะ คอยเลียให้เล่นน้ำนะคะ แม่ลูกเขานะคะ จมูกก็สีออกชมพูหน่อยๆนะคะ จมูก ขาวๆชมพูนะคะ ตรงจมูก ตอนนี้ก็กำลังฟินๆนะคะ การเลี้ยงทั้งวัวเลี้ยงทั้งแพะนะคะ อย่างอย่างน้องส้มเองนะคะ เลี้ยงแพะนี่ถือว่าเป็นรายได้ประจำนะคะ ส่วนวัวนี่ถือซะว่าเป็นเงินฝากในธนาคารนะคะ แต่มันไม่ได้อยู่ในธนาคารนะ มันเป็นเงินฝากที่อยู่ในคอกนะคะ เพราะว่างัวเนี่ยก็คืออ่าอย่างที่รู้ๆกันก็คือวัวเขาจะอ่ารอบการผลิตนานนะคะ รอบการผลิตนาน แต่ว่าราคาเขาก็คือสูงกว่าแพะอยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ว่าบัดที่นี่งัวมันก็สิมีทั้งเป็นสัตว์ไวเป็นสัตว์ช้านะคะเนาะ อย่างของน้องส้มแม่นี่ก็กว่าจะเป็นสัตว์กับฝาดสิบห้าเดือนนะคะ ครบสิบห้าเดือนแล้วก็ <coughs> เป็นสัตว์นะคะพอเป็นสัตว์แล้วก็ผสมหลอดไปนะคะ ก็จะได้เป็นเจ้าตัวนี้ออกมานะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ แข้งขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาเบิงพัฒนาการของเขานะคะว่า หลอดเลือดร้อยนะคะ ใส่มาแล้วนะคะ ลูกจะโตได้ขนาดไหนนะคะ ขุมทองที่น้องสมได้มานะคะ เป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ก็จะมาดูว่า ลูกผสมชาโลเล่นะคะ มันสิให้การเป็นสัตว์เท่าใดเนาะยังยังเจ้าออมทรัพย์นี่ก็จะสองปีแล้วนะคะ เมษานะคะก็สองปีนะคะ ตอนนี้ยังไม่เป็นสัตว์ยังไม่ได้ผสมนะคะ ขุมทองมานี่หน่อยแล้ว ไอ้ ไปหาไปหาพี่สาวละ หาพี่สาวแล้ว ลูบกันแต่เช้านะคะลูบทุกมือนะคะ หืมแม่ก็สิให้ ช่วงนี้ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะ คุณแม่ดุดุนะคะ อืม คลอเคลียร์กัน หอมกันด้วยนะคะ หอมกันด้วย วันนี้ภารกิจต้องสมการเก็บสายน้ำหยดนะคะ นอนก่อนดีกว่านะคะ เอาละพอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวน้องสมไป อ่า มวนสายน้ำหยดนะคะ ภารกิจอยู่ทงหน้ามือนี้นะคะ ส่วนตะจวงกับพี่น้าก็พากันไปตัดกระถินนะคะมา สับนะคะไว้นะคะสำหรับเลี้ยงแพะนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องสมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับ พัฒนาการของน้องนะคะ น้องขุมทองนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวสมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ